มาว้าวกันค่ะ กับโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่บนถนนสุขสวัสดิ์ พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ตอนนี้นะคะมาว้าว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 กันค่ะ กับการส่งมอบรถนะคะ ยาวไปถึงด้านหลังเลยค่ะ ตอนนี้นะคะรถที่ทำการตกแต่งนะคะ รอส่งมอบนะคะ ให้กับลูกค้าสำหรับสาขานี้นะคะ มีเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้มีรุ่นไหนที่จะให้ลูกค้าได้รับชมกัน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ กับสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ช่อง YouTube Channel นะคะฟอร์ดพระประแดง by เลลินฟอร์ดใจดีค่ะ วันนี้นะคะเลลินก็มีรถรุ่นนะคะที่กำลังหายากแล้วนะคะสำหรับลูกค้าตอนนี้มานำเสนอนะคะ กับรุ่น สี่ ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ก็เป็นรุ่นที่จัดราคาโปรโมชั่นส่งท้ายปีราคาพิเศษที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับตอนนี้นะคะที่ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจนะคะ ในการใช้รถปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะคะ ก่อนเปลี่ยนโฉม Next Gen นะคะ Ranger นะคะของ Ford นะคะ รีบตัดสินใจด่วนเลยค่ะสำหรับราคาพิเศษในรุ่นนี้นะคะ เรามีมาให้ชมกันกับการแต่งสไตล์ออฟโรดแบบนี้ แล้วก็คุณสมบัติของรถที่มีให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ เรามารับชมกันนะคะ ในรุ่นนี้นะคะเป็น New Ranger นะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ เกียร์แมนนวลค่ะ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซล วี จี Turbo ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร และยังมาในเรื่องของช่วงล่างนะคะ ที่ขนกันมาเต็มกระบะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อกแบบ เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control และระบบ ช่วยออกตัวขณะจอดบนทางลาดชัน แล้วก็ยังสำคัญไปด้วยระบบลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำ อาร์ โอ เอ็ม ให้ด้วยค่ะ แล้วยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้ากุญแจรีโมทนะคะ นิรภัย Immobilizer ให้ถึง สอง ชุด แล้วก็ยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ Emergency Assistance ให้ด้วยสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ คุณสมบัตินะคะใส่กันมาเต็มแม็กเลย แล้วก็ส่งท้ายปลายปีกับราคาพิเศษที่เรียนแจ้ง เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ารุ่นนี้ราคาพิเศษเราแต่ง องค์ทรงเครื่องให้กับเจ้าคันนี้อะไรบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะอ๋อลืมแจ้งไปนะคะรถรุ่นนี้นะคะสีน้ำเงินหายากแล้วนะคะลูกค้าลูกค้าท่านใดที่ชอบสีสันสดใสสไตล์สีน้ำเงินแบบนี้นะคะรีบจองเข้ามาด่วนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวในด้านของการตกแต่งนะคะตรงนี้นะคะพลาดไม่ได้แต่งหล่อกันด้วยชุดกระจังหน้าทั้งชุดใหม่นะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider กันค่ะ โดยชุดกระจังหน้านะคะจะมีความกว้างเป็นพิเศษขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะตัวอักษรนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ Ford นะคะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟ Daylight ที่เป็นไฟสิวเล็กๆแบบนี้เลยนะคะเป็นแสงสีส้มให้กับลูกค้าค่ะ แล้วชุดกระจังหน้านะคะก็มาทั้งชุดด้วยชุดกันกระแทกด้านล่างให้ด้วยนะคะครอบคลุมไปทั้งชุดเลยนะคะเป็นงานเข้ารูปเข้าทรงแล้วก็จัดเซตมาสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ชุดไฟหน้าค่ะแบบนี้นะคะเป็นอาการอัปเกรดนะคะใหม่ของชุดโคมไฟหน้าให้เป็นแบบสปอร์ตแบบมัสแตงนะคะจะเป็นครีบอะคริลิกนำแสงสามขีดแสงสีส้มวิ่ง slide bar สีส้มขณะเปิดใช้ไฟเลี้ยวและเป็นไฟ daylight นะคะขณะขับขี่ตอนกลางวันเป็นแสงสีขาวให้ด้วยแล้วก็ยังเป็นไฟหรี่ยามค่ำคืนให้กับลูกค้าใช้งานตลอดค่ำคืนด้วยค่ะ ชุดโคมไฟนะคะดวงไฟเราอัปเกรดนะคะทำแสงสีแดงนะคะเป็น Red Devil Eye นะคะให้กับดวงตาไฟให้ดูมีมิติดูคมเข้มหล่อบึกบึนมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ Daylight นะคะที่เป็นรูป เหลี่ยมนะคะให้รอบดวงโคมไฟด้วยค่ะ ฝากระโปรงนะคะเราแต่งองค์ทรงเครื่องกันด้วยสกู๊ปฝาหน้ากระโปรงแบบทรงฟิตเต็มฝาหน้ากระโปรงเลยนะคะก็จะเป็นทรงฟิตนะคะรูปแรดนะคะซึ่งทำสีเป็น two-tone นะคะเป็นสีน้ำเงินตัวรถตัดกับสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ หล่อเท่ไม่เบาเลยนะคะคันนี้ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันนะคะก็ตัวนี้จะมีการติดความออฟโรดด้วย ชุดคิ้วล้อนะคะที่เป็นขนาดใหญ่หกนิ้วแบบเรียบกันเลยนะคะการติดตั้งนะคะมีการแนบสนิทตัวรถด้วยการยิงซิลิโคนแล้วกิ๊บล็อกเท่านั้นเราจะไม่เจาะและทำลายตัวถังรถให้มีรอยมีรูกันแต่อย่างใดเลยนะคะ ก็ติดให้ทั้งสี่ล้อมาพร้อมกับยางแม็ก หล่อๆแบบนี้เลยนะคะแม็กยางที่ใช้นะคะก็จะเป็นแม็กลายมาเวลเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบก้านสีดำเข้มๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับยางที่เป็นยาง mud terrain เป็นยาง Maxxis เจ็ดหกสี่นะคะตัวนี้จะเน้นดอกที่มีความหนาและความใหญ่ค่ะมาในซีรีส์ยางที่ สองหกห้า เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบหก กันค่ะ อ่าเรามาชมในส่วนของด้านข้างกราฟิกสติกเกอร์อยากให้เห็นเลยค่ะ เป็นรูปสิงโตคำรามเลยนะคะ ซึ่งเป็นลายกราฟิกสติกเกอร์ที่บ่งบอกถึงความเป็นเจ้าถนนเลยนะคะ เป็นรูปสิงโตทะยานแบบนี้เลย อันนี้เป็นหนึ่งในกราฟิกสติกเกอร์ที่เรามีให้ลูกค้า เป็นแบบที่เรามีให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ซึ่งแบบของสติกเกอร์เนี่ยเรามีมากกว่า หนึ่งร้อย ลายกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในร้อยลายที่เราให้ลูกค้าได้คัดสรรกันค่ะ มาพร้อมกับการติดตั้งนะคะ ฟิล์มที่เป็นแบบเซรามิกค่ะ แบบทึบมืดนะคะไม่ที่มองจาก ตัวนอกตัวรถเข้าไปภายในนะคะ จะไม่ไม่เห็นในเรื่องของทรัพย์สินภายในรถทำให้ลูกค้าปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะคะ แต่เวลาลูกค้าขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะ ระดับสายตาปกติมีความชัดใสเคลียร์นะคะ เราก็ติดชิ้นงานคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยทั้งสี่ประตูสี่ด้าน ติดราวหลังคาด้านบนให้นะคะ เป็นราวหลังคาทรงสปอร์ต พร้อมนะคะ ติดชุดเบ้ารอง มือจับประตูให้ทั้งสี่บาน เป็นเบ้ากันรอยเล็บรอยนิ้วมือขีดข่วนตัวถังรถนะคะ ติดชุดฝาครอบถังน้ำมันด้วย ป้องกันเด็กเติมน้ำมันไม่ให้ทำรอยที่ตัวถังรถนะคะ เป็นการป้องกันนะคะ ตัวถังรถสีรถให้มีอายุการใช้งานยาวนานค่ะ ส่วนท้ายของตัวรถนะคะ เราก็ใส่ใส่ในชุดของครอบไฟท้ายให้เป็นการ โปรเทคนะคะ ชุดโคมไฟท้ายนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อให้ด้วยค่ะ กันชนด้านท้ายค่ะ เราอัปเกรดให้นะคะ เป็นกันชนทรง ออฟโรดนะคะ เป็นเหล็กนะคะ งานของ Outlander นะคะ ที่มีเหล็กที่มีความหนาเป็นพิเศษเลย แล้วก็มีห่วงนะคะ ไว้ให้ลูกค้าได้ลากจูงนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าลูกค้าจะ เวลาจะใช้งานลากจูงต้องไม่ต้องมัวไปผูกหรือว่าไปทำอะไรใต้ท้องรถเลยนะคะ เรามีห่วงให้ลูกค้าใช้งานได้ ลากน้ำหนักได้เป็นตันเลยนะคะสำหรับเจ้าห่วงนี้นะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ อ่ามีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะคะ แล้วก็จุดปลอดภัยของเจ้าตัวรุ่นนี้นะคะ ก็มีในเรื่องของเซ็นเซอร์นะคะ ที่เป็นเซ็นเซอร์กะระยะสัญญาณถอยจอดนะคะ ให้ทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะคะ ซึ่งเซ็นเซอร์นี้นะคะ ติดตั้งมาอยู่ในชุดกันชนเดิมของโรงงานนะคะ อันนี้เราย้ายจุดนะคะ มาใส่ที่กันชนออฟโรด ชิ้นใหม่ให้ลูกค้าได้ใช้งานกันค่ะ ส่วนองค์ประกอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนท้ายชุดกระจังหน้าที่เราถอดเปลี่ยนแปลงอัปเกรดให้นะคะ เราส่งคืนลูกค้านะคะ ไปเก็บไปไว้เผื่อเอามาเปลี่ยนการใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนภายในของเจ้ารุ่นนี้นะคะ รุ่น New Ranger สี่ ประตูยกสูงนะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที เกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์แมนนวลหรือว่าเกียร์ธรรมดาอย่างนี้เลยนะคะ แบบ หก สปีดนะคะ การใช้งานเกียร์นะคะ ของรุ่นนี้นะคะก็เป็นเกียร์แบบ หก สปีดนะคะ เกียร์ถอยหลังนะคะ จะมีการยกชิปนะคะ ไปที่เกียร์หนึ่งนะคะ ใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ที่พิเศษเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัยควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า e-Pass นะคะ จะหน่วงตามความเร็วของรถในรอบเครื่องต่ำนะคะ พวงมาลัยจะ control ง่ายนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเบา สามารถ control ได้ด้วยมือเดียวนะคะ ในช่วงรอบเครื่องสูงค่ะ พวงมาลัยก็จะหน่วงตามความเร็วของรถให้เลย แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ การทำงานของระบบไฟหน้านะคะ จะเป็นระบบอัตโนมัติออโต้นะคะ ซึ่งปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดระบบไฟใช้งานไฟออโต้ให้นะคะ หรือว่าเราต้องการเปิดเองไฟหรี่ไฟใหญ่ได้นะคะ แล้วก็มีการปรับแสงนะคะ เพิ่มหรือลดแสงนะคะ บนหน้าปัดนะคะ ที่เป็นหน้าปัดข้อมูลการขับขี่ตัวนี้เลย ซึ่งจะเป็นแบบสีสีให้ลูกค้าเห็นชัดเจน ถ้าแสงสว่างจ้ามากเกินไปรบกวนสายตาเวลาขับขี่ลูกค้าสามารถนะคะลดแสงให้เบาลงได้นะคะ ด้วยปุ่มนี้เลย หรือว่าถ้าแสงไม่ชัดเจนก็เพิ่มให้สว่างขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดนะคะ ในเรื่องของชุดไฟตัดหมอกด้านหน้าที่ติดตั้งมาแล้วจากโรงงานค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมีไฟส่องกระบะท้ายให้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้านะคะ หยิบของใช้ของบนกระบะท้ายยามค่ำคืนนะคะ สามารถเปิดไฟนะคะ ให้แสงสว่างส่องกระบะท้ายได้ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วมีระบบไล่ฝ้าหลังให้ด้วยสำหรับกระจกด้านหลังค่ะ อันนี้คือหน้าจอข้อมูลการขับขี่นะคะ ก็จะใช้เป็นปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ปุ่มทางด้านขวานะคะ จะมีการกดเลือกในส่วนของเมนูการตั้งค่าต่างๆ ดูข้อมูลเอเวอเรสต์การขับขี่ได้จากตรงนี้แล้วก็ยังมีระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะขับขี่ทางไกลได้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นระบบ cruise control นั่นเองนะคะ สามารถเปิดใช้งานนะคะ เวลาขับขี่ทางไกลช่วยให้เราผ่อนคลายสบายนะคะ ไม่ต้องคอยเกร็งเท้ากับคันเร่งเลยนะคะ อันนี้ควบคุมความเร็วแบบคงที่แล้วก็มีระบบที่เป็นระบบ แอล ไอ เอ็ม นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบล็อกความเร็วค่ะ กรณีที่อาจจะมีผู้อื่นที่จะใช้งานตัวรถเรานะคะ หรือว่าคนอื่นที่จะมาขับนะคะ เราสามารถตั้งจำกัดความเร็วในการขับขี่ไว้ได้นะคะ โดยที่เราสามารถตั้งให้เขาขับขี่ได้ไม่เกินที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแต่การตั้งเลย ส่วนทางด้านซ้ายของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นในปุ่มของการควบคุมในส่วนของหน้าจอ นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการรับสาย วางสายโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ปุ่มหน้าจอโฮมนะคะ การตั้งค่าบนหน้าจอนะคะแล้วก็มีคำสั่งเสียงด้วยค่ะสำหรับการคำสั่งเสียงบนหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็มีหมวดของ Entertain นะคะ เมนูลัดบนพวงมาลัยทำให้ลูกค้านะคะ สะดวกสบายยิ่งขึ้นในการปรับจูนหน้าจอ แล้วก็ยังมีนะคะในส่วนของหน้าจอนี้นะคะ เป็นหน้าจอซิงค์ใหม่ขนาด แปด นิ้วนะคะ ที่จะควบคุมในเรื่องของ อ่า control ในเรื่องของการฟังเพลงนะคะ แล้วก็มีเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือว่า Android Auto นะคะ สามารถโชว์แผนที่นำทางนะคะ เสียบนะคะในตำแหน่งของ ยู เอส บี นะคะ ที่เราจะมีให้ สอง ตำแหน่งนะคะ ให้ลูกค้าได้เสียบเห็นไฟอย่างนี้เลยนะคะ ก็สามารถดูแผนที่นำทางผ่านหน้าจอนี้ได้เลยจากสมาร์ทโฟนนะคะ ข้อดีอย่างที่บอกอะค่ะ มีระบบ ช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะคะ ก็ระบบ Emergency Assistance นะคะ ที่จะทำงานนะคะ เมื่อเราเชื่อมต่อมือถือเข้ากับหน้าจอและมีการเปิดระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้จะทำงานต่อเมื่อมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าทำงาน แล้วก็น้ำระ ระบบการจ่ายน้ำมันถูกตัดจ่ายนะคะ จะช่วยโทรไปยังหน่วยแพทย์ฉุกเฉินศูนย์นเรนทรให้เราได้ทันท่วงทีด้วยค่ะ เบาะนะคะภายในนะคะจะเป็นหนังสังเคราะห์จากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ห้องโดยสารนะคะด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีความกว้างนะคะ เป็นพิเศษนั่งสบายนะคะ เหมาะกับการเป็นรถครอบครัว อ่า ก็จะมีจุด ที่เป็นจุดเชื่อมต่อไฟชาร์จในรถด้วยนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีในเรื่องของระบบนะคะ ไอโซฟิก ให้ด้วยนะคะ ระบบ ล็อก เก้าอี้เด็กนะคะ แล้วก็มีปุ่มนะคะ ล็อกเด็กให้ตรงประตูด้วยค่ะ ไว้ให้ลูกค้านะคะ เวลามีเด็กเล็กๆอยู่ทางห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ไม่สามารถเปิดประตูจากภายในได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคุณสมบัติพิเศษนะคะ วันนี้เลลินค่อนข้างที่จะใส่ใจในเรื่องของห้องโดยสารให้ลูกค้าเป็นพิเศษนะคะ ถ้าลูกค้าได้ชมนะคะ แล้วติดขัดหรือว่าการใช้งานตรงจุดไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาหาเลลินใต้คลิปนี้ได้เลยว่า การใช้สำหรับลูกค้าเก่านะคะว่าติดขัดในเรื่องของการใช้งานขั้นตอนการใช้งานไม่ว่าจะเป็นจุดไหนของตัวรถ Ford Ranger นะคะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยมาสอบถามเลลินได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาหรือว่าให้ข้อมูลการใช้งานสำหรับตัวรถเลยค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะเลลินก็อยากจะแนะนำวิธีการใช้งานในบางในทุกๆจุดเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้ครอบคลุมนะคะ ได้ใช้งานกันอย่างคุ้มค่าเลยสำหรับเจ้า Ranger นี้นะคะ ก็ในส่วนท้ายนี้ค่ะเลลินก็ขอฝากนะคะ ช่อง YouTube นะคะ Ford พระประแดง by เลลิน Ford ใจดี ไว้ให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมแล้วก็ได้ติดตามกันนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เลลินยังมีรถนะคะ อีกมากมายที่รอการรีวิว แล้วก็รอการส่งมอบสำหรับลูกค้าอีกเยอะเลยค่ะ ก็อยากจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันในทุกๆวันเลยนะคะ ก็สัญญาว่าจะไม่ขาดไม่หายไปไหนเลยค่ะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ข้อเสนอดีๆ แคมเปญดีๆ ไว้เสนอสำหรับลูกค้าในช่วงปลายปีนี้ด้วย แล้วก็ต้อนต้อนรับปีใหม่กันด้วยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีหน้าเรามาเจอกับ New Ranger ในเจเนอเรชันใหม่กันนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง กันนะคะ ก็ยังไงก็ท้ายนี้ค่ะ ก็ฝากนะคะ เป็นกำลังใจให้เลลินด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับโชว์รูม Ford Auto Gallery สาขาพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นเป็นไปจบรอบคัน <laughs> เขารู้กดตี